อยากจะสร้างเกมจังเลย อยากจะมีเกมเป็นของตัวเองบ้าง แต่ปัญหาใหญ่ก็คือ เขียนโค้ดไม่เป็น Fear and Hunger Mad Father หรือว่าจะเป็น It ก็ตาม เกมเหล่านี้ใช้ Engine RPG Maker ในการทำ สุดยอด Engine เขียนเกมที่ทำให้คุณสามารถเขียนได้ตั้งแต่ตอนอยู่ประถม ตอนม.ปลายหรือจะตอนแก่ก็ตาม เป็น Engine ที่โผล่ออกมาเยอะมากๆหลายภาคแล้วก็หลายยุคสมัยเหลือเกินสำหรับ Engine RPG Maker เสน่ห์ของ RPG Maker นั้นค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์เพราะเป็นแนวเกมที่ทำให้คุณนั้นสามารถสร้างได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นแนว horror แนว comedy แนวจีบสาว หรือจะเป็นแนวแอคชั่นคุณก็สามารถทำได้ แต่ส่วนมากนั้นจะถูกใช้ในการสร้างเกมสยองขวัญที่สามารถสื่อเอกลักษณ์ออกมาได้อย่างง่าย เช่น Ao Oni Mad Father หรือจะเป็น It ก็ตาม ด้วยความที่เป็น Engine ที่เป็นมิตร คุณเป็นมือใหม่คนเดียวก็สามารถสร้างเกมได้ หรือคุณจะสร้างเกมกับเพื่อนสองคนก็ทำได้เช่นกัน หรือจะทำเป็นงานกลุ่มส่งครูก็ทำได้เหมือนกัน ก็เป็นงานง่ายๆแบบ RPG Maker ทำมานะ ซึ่งคนที่เขียนเกมส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้ว่าการที่มันขึ้น Error แบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่นรกแตกมากเพราะต้องมานั่งแก้ แต่ว่า RPG Maker นั้นไม่มีสิ่งนั้น ต่อให้คุณจะทำออกมาเละเทะแค่ไหน มันก็จะไม่มีคำว่า Error อยู่บนหน้าจอคุณแน่นอน คุณอยากจะสร้างเกมแนวไหน คุณอยากจะสื่อเรื่องราวออกมาแบบไหน คุณสามารถใช้ RPG Maker ทำได้อย่างง่ายดายโปรแกรมเหล่านี้จำเป็นต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าพื้นฐานและความเข้าใจ ซึ่งคุณจะต้องมีคนสอน แล้วใครอะที่จะสอนได้อะ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปนี้ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนวเกมที่คุณอยากจะทำออกมาด้วย RPG Maker แล้วถ้าคลิปนี้ถึง 50 ไลค์ เดี๋ยวเราจะทำช่วงใหม่ คือช่วงการใช้โปรแกรม RPG Maker ทำเกมนั่นเอง ซึ่ง Engine ที่เราจะใช้เป็น RPG Maker MZ แต่สามารถใช้ MV ได้เหมือนกัน เพราะว่าบางอย่างของ MZ และ MV นั้นสามารถใช้ร่วมกันได้ ทั้งนี้เราต้องบอกเหล่านักทำเกมว่าการที่จะทำเกมนั้นจำเป็นต้องใช้passion และความตั้งใจอย่างมาก เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งรีบยอมแพ้ไปก่อนล่ะ เพราะว่าบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาในการทำแล้วก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาเหมือนกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย